สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาอธิบายความรู้พื้นฐานตรีโกณมิติ ให้น้องๆได้ฟังเบื้องต้นนะครับ ความรู้พื้นฐานตรีโกณมิติก็คล้ายๆกับ ในส่วนของทฤษฎีสามเหลี่ยมพีทาโกรัส จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราก็ทราบว่าในเรื่องของพีทาโกรัส จะเรียกด้าน C นี้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วนด้าน A กับด้าน B จะถูกเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับ คราวนี้เรามาดูถ้าเป็นในส่วนของตรีโกณมิตินะครับ เราเขาก็จะกำหนดมุมสมมุติมามุมหนึ่งส่วนพี่ให้เป็นชื่อว่ามุม A นะครับ มุม A นะครับ เสร็จแล้วเขาก็เรียกด้านที่เป็นด้านสีน้ำเงิน ด้านสีน้ำเงินแป๊บนึงนะครับ ด้านที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ด้านที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A นะครับ ส่วนด้านที่เป็นด้านสีเขียวนะครับ ด้านสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าด้านประชิดมุม A ส่วนด้านสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก น้องๆก็สังเกตว่าตามจริงก็คือที่มาที่ไปก็มาจากสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนี่แหละ แต่สามเหลี่ยมพีทาโกรัสก็จะเรียกด้าน A ด้าน B ว่าด้านประกอบมุมฉาก แต่คราวนี้พอเรากำหนดมุม A ขึ้นมานะครับ มุม A ขึ้นมาจะเป็นมุมค่าอะไรก็ได้ ค่า สิบห้า องศา สามสิบ องศา สี่สิบ องศา หกสิบ องศา อะไรก็แล้วแต่ แต่นี่เขาแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้กำหนดอะไรเขาก็เลยให้เป็น A ไว้ เราก็เลยเรียกด้านที่เป็นด้านสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีน้ำเงินว่าด้านตรงข้ามมุม A สีเขียวเรียกว่าด้านประชิดมุม A แล้วก็เส้นสีแดง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับตรงมุมฉากก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เสร็จแล้วน้องๆก็จะเห็นว่าในความสัมพันธ์ของ ด้านทั้งสามด้านเนี่ยเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ทั้งหมด กี่ความสัมพันธ์ครับลองดูสิครับ ก็คือ น้ำเงิน น้ำเงินส่วนสีเส้นน้ำเงินส่วนเส้นสีเขียว เส้นน้ำเงินส่วนเส้นสีแดงเส้นสีเขียวส่วนเส้นสีแดงระบบกลับก็คือเส้นสีเขียวส่วนเส้นสีน้ำเงิน เส้น สีแดงส่วนเส้นสีเขียวเส้นสีแดงส่วนเส้นของสีน้ำเงินก็จะได้ความสัมพันธ์ของของสัดส่วนอัตราส่วนเส้นถึงหก ถึงหก ถึงหกกรณีนะครับ คราวนี้พี่ก็มาเขียน ความสัมพันธ์แรกที่เรา เราได้คือ เส้นสีน้ำเงินนะครับก็ เป็นด้านตรงข้ามมุม A อันแรกก็เป็น ด้าน ตรงข้ามมุม A ครับส่วน สีเขียว อ่า เอาส่วนสีแดงก่อน ส่วนสีแดงก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก นี่เราได้ใน อัตราส่วนความสัมพันธ์ ที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นสีเขียว ต่อสีแดงนะครับ ก็เป็นด้าน ประชิดมุม A ต่อด้านสีแดง ก็เป็น ส่วน ด้าน ตรงข้ามมุมฉาก ลายมือพี่อาจอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่สวยเลยล่ะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยสวยเสร็จแล้วก็เป็น เป็นสีน้ำเงินต่อสีเขียว สีน้ำเงินก็เป็นด้านตรงข้ามมุม A ส่วนสีเขียว ส่วนด้านตรง ด้านประชิดมุม A นะครับก็จะส่วน ด้าน ประประชิด มุม A นี่เราก็ได้มาสาม สามกรณีแล้วเสร็จแล้วก็บทส่วนกลับของของของแต่ละอันถูกไหมครับ อีกด้านหนึ่งก็จะได้เป็น ด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วนสีน้ำเงิน ฝั่งเส้นสีน้ำเงิน เส้นสีน้ำเงินก็คือด้านตรงข้ามมุม A เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นสีแดงใช่ไหมครับ อีกกรณีหนึ่งก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วน ด้านประชิดมุม A สีเขียว ด้านประชิดมุม A เสร็จแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือก็กลายเป็นด้านประชิดมุม A ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุม A นะครับเป็นสีเขียว ด้าน ประชิด มุม A ส่วน ด้านตรงข้ามมุม A อ่าน้องก็เห็นความสัมพันธ์นะครับทำไมพี่ถึงต้องเริ่มเรียนในเริ่มแนะนำในส่วนของ พีทาโกรัสก่อนเพราะพีทาโกรัสเป็นรากฐานแตกออกมาเป็นตรีโกณมิติ นะครับ เราก็เรียกด้านแต่ละด้าน คล้ายๆกันนะครับ ทบทวนอีกด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านเส้นสีน้ำเงินอยู่ตรงข้ามกับมุม A นะครับ มุม A ที่เป็นสีม่วงก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A ส่วนสีแดง อยู่เส้นเป็นเส้นตรงข้ามมุมฉากก็เรียกด้านตรงข้ามมุมฉาก สีเขียวก็อยู่ประชิดกับมุม A ก็เรียกว่าด้านประชิดมุม A นะครับเราก็จับกลุ่มในความสัมพันธ์ของแต่ละด้านออกมาได้เขาถึงเรียกว่าความสัมพันธ์แต่ละของแต่ละด้านเนี่ยเขาเลยเรียกว่า ตรีโกณมิตินะครับ คราวนี้ด้านตรงข้ามมุม A ส่วนโดยด้านตรงข้ามมุมฉาก เขาว่าตั้งชื่อมันนะครับเพื่อให้เรียกเหมือนเหมือนกัน ความสัมพันธ์เหมือนกันเขาตั้งชื่อมันว่า sin A ก็คือ sin A คืออัตราส่วนด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก เสร็จแล้ว ด้านประชิดมุม A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากให้เรียกว่า cos A เสร็จแล้วด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านประชิดมุม A ให้เรียกว่า tan A นะครับเสร็จแล้วจะเห็นว่าฝั่งขวามือเนี่ย มันเป็น ส่วนกลับของฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จากเนี่ยนะครับจาก ด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ก็กลายเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากส่วนด้านตรงข้ามมุม A นะครับ ฝั่ง อัตราส่วนฝั่งนี้นะครับ มุมฉากส่วนมุม ตรงข้ามมุมฉากส่วนมุม A ก็เรียกว่า โคเซก A ตัว C นะครับ ส่วน ด้านตรงข้ามมุมฉากกับด้านประชิดมุมเขาให้ชื่อว่า sec A ด้านประชิดมุม A หารด้วยด้านตรงข้ามมุม A เขาให้เรียกว่า cot A ครับนี่ก็คือที่มาของความสัมพันธ์ของตรีโกณ เพราะฉะนั้น ในส่วนแรกที่อธิบายก็ขอให้น้องจำให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าน้องดูในตามคลิป YouTube อะไรต่างๆ ก็จะใช้หลักการจำก็คืออะไรครับ ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก ครับ tan ข้ามชิด ส่วน cosec ก็เป็นบทกลับของไซน์ sec เป็นบทบทกลับของ cos tan เป็น cot เป็นบทกลับของ tan นะครับ อันนี้ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปเราก็จะจำง่าย เสร็จแล้วตัว tan นะครับ ค่า tan ตัวนี้เราก็จะเห็นว่า ด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านประชิดมุม A ทีนี้ถ้าเราเอา sin A นะครับ ส่วน cos A ก็เท่ากับอะไรครับ ก็คือด้านตรงข้าม มุม A นะครับ sin A คือด้านตรงข้ามมุม A ส่วน ด้าน ตรงข้าม มุมฉาก อันนี้คือ ชุดนี้ทั้งชุดคือค่าไซน์เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วเป็นอัตราส่วนกับ cos cos นะครับ cos ก็คือ cos ก็คือด้าน ประชิดมุม A ส่วน ด้าน ตรงข้าม มุม ฉาก อัตราส่วนหารกันก็กลับเสียเป็นส่วน คูณกันนะครับพอคูณกันก็ ด้านตรงข้ามมุมฉากตัดออกนะครับ ถูกตัดทิ้งเพราะงั้น ก็กลายเป็นว่า tan A เท่ากับอะไรครับพอตัดออกเหลือแค่ด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านประชิดมุม A ซึ่งมีค่าเท่ากับค่า tan tan ก็คือด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านประชิดมุม A เพราะงั้นค่า tan A ก็เท่ากับ sin A ส่วน cos A นะครับ เป็นความสัมพันธ์กัน มาต่อนะครับ จากที่เรารู้ว่า sin sin A เท่ากับอะไรนะ ด้านตรงข้ามมุมนะครับก็เขียนเขียนย่อมาก็ได้ ข้ามมุม A ส่วน ตรงข้ามฉากนะครับเขาก็แค่ข้างเวลาเขาท่องเขาท่องว่าข้ามฉากเฉยๆ แต่พี่เขียนขยายความนิดนึงเดี๋ยวจะลง ข้ามฉาก ส่วน โคเซก โคเซกก็คืออะไรครับ ตรงข้ามนะไอ้บทกลับกันใช่ไหม ตรงข้าม ฉาก ส่วน ตรงข้าม มุม A เพราะฉะนั้นมันคือบทกลับกัน <coughs> เขาก็เลยเขียนใหม่ ค่ามันเท่ากัน sin A เท่ากับ หนึ่งส่วน โคเซกถูกไหมครับ ถูกถูกไหมเราก็ลองเอาหนึ่งส่วนโคเซกเด็กก็เป็นหนึ่งส่วนตรงข้ามฉากส่วนตรงข้ามมุมกับเศษเป็นส่วนแล้วมาคูณก็ได้เป็นตรงข้ามมุมส่วนตรงข้ามฉาก หรือ หรือไงครับโคเซก เท่ากับหนึ่งส่วน sin A อ่าต้องเติม A ด้วยนะเพราะเรากำหนดสมมุติสามเหลี่ยมข้างบนเนี่ย เนี่ยเป็นมุม A นะครับสามเหลี่ยมข้างบนเรากำหนดเป็นมุม A มุมอะไรก็ได้ A แทนเป็นมุมอะไรก็ได้ที่พี่บอกเป็นสิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบก็แล้วแต่ นอกจากนั้นเราก็ได้ว่า cos A เท่ากับ ประชิดมุม A ส่วน ตรงข้ามฉาก เซกเราได้ว่าไงครับ sec A อันนี้ลืมเติม A นะครับ sec A ก็เท่ากับ บทกลับของ cos นะครับก็คือตรงข้ามฉาก ส่วน ประชิดมุม A ซึ่งเราก็จะได้ออกมาเป็นว่า ครับ cos A เท่ากับ หนึ่งส่วน sec A นะครับ หรือ sec A เท่ากับหนึ่งส่วน cos A นี่คือที่มาของ สูตรนะครับ สูตร ฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เรา จะต้องได้เรียนกัน ใน ต่อๆไปนะครับแต่ว่าใน อี พี แรกนี้พี่ก็จะแค่ขอกล่าวถึงที่มาที่ไป ของฟังก์ชันนะครับว่ามาอย่างไงนะครับความสัมพันธ์มันเกิดจากอย่างไร เสร็จแล้วแทน A เปลี่ยนสีหน่อย จะไม่ จะไม่สวยงาม เราได้ว่าแทน A เท่ากับ ตรงข้าม มุม A ถูกไหมครับ ที่กล่าวไปเมื่อสไลด์สไลด์ก่อนๆนู้นนะ ส่วน ประชิดมุม A ส่วน cos A เท่ากับก็เป็นเป็นส่วนกลับของแทนถูกไหมครับ ประชิดนะครับ มุม A แล้วกันประชิด A นะเขียนย่อๆหน่อย ตรงข้าม A นะครับคือตรงข้ามมุม A นั่นแหละ เพราะฉะนั้น แทน A เท่ากับ หนึ่งส่วน cos A หรือ cos A เท่ากับ หนึ่งส่วน แทน A ที่พี่อธิบายมาก็คือว่าเราจะได้กฎความสัมพันธ์ ตรงนี้หนึ่งกฎนะครับ แทน A เท่าหนึ่งส่วน cos หรือ cos A เท่าหนึ่งส่วนแทนเสร็จแล้วเนื่องจากมันเป็นบทกลับกันนะครับ cos A เท่ากับหนึ่งส่วน sec A หรือ sec A เท่ากับ หนึ่งส่วน cos A แล้วก็ sin A เท่ากับหนึ่งส่วน cosec A หรือ cosec A เท่ากับหนึ่งส่วน sin A นะครับ คราวนี้เราก็มาลองดูในเรื่องความสัมพันธ์กับ พีทาโกรัสยังไง สมมติว่าพี่กำหนด ก็อยากปึ๊บอ่าคือว่าพี่กำหนดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่ง เป็นมุมฉากด้วย นะครับแล้วก็ให้มุมนี้เป็นมุม A ให้มุมนี้เป็นมุม A เสร็จแล้วพี่ให้ฝั่งนี้เป็นสาม ฝั่งนี้เป็นห้า จากสูตรของ พีทาโกรัสเราจะได้ว่าไงครับ ด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองก็คือ c กำลังสองเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉาก a กำลังสองบวก b กำลังสองจำได้อยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตามจริงเรารู้แล้วแหละถ้าเราใช้ ในส่วนของเลขชุด ตรีโกณมิติมิติเอ่อเลขชุดพีทาโกรัสสาม สี่ ห้า ด้านนี้คือสี่ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็เป็นห้ากำลังสองเท่ากับ a กำลังสองเป็นสามกำลังสองบวก b กำลังสองไม่รู้นะครับ b กำลังสองย้ายข้างก็เท่ากับห้ากำลังสองลบ สามกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้าลบเก้า ครับ b กำลังสอง เท่ากับสิบหก b เดียวก็คือ square root สิบหกเท่ากับสี่โอ้ ยุ่งยาก นะครับถ้าจำ เลขชุด พีทาโกรัสได้ก็จบ คราวนี้ที่พี่กำลังจะบอกต่อไปก็คือเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์เชื่อมโยง กฎของพีทาโกรัส ถ้าพี่ต้องการหาไซน์ A นะครับในรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ ไซน์ A เท่ากับเท่าไหร่ครับไซน์ A คือด้าน ตรงข้ามมุม A หารด้านประชิดมุม A ถูกไหมครับด้านตรงข้ามมุม A ก็คือ มีขนาดเท่ากับสี่ประชิดคือสาม พี่หา cos A นะครับ cos A เท่ากับ ด้านประชิดอ่าอันนี้ผิดนะครับ ไซน์คือด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับก็คือห้า cos ก็คือด้านประชิดมุม A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือสามส่วนห้า แทน A แทน A เท่ากับ ตรงข้ามมุม หารประชิดมุม ประชิดมุม หรือแทน A เท่ากับ sin ส่วน cos ถูกไหมครับเราลองค่า sin หารค่า cos นี่ ห้าตัดกันก็เหลือสี่ส่วนสามเหมือนกันนะครับ <coughs> จาก สูตรเมื่อกี้ถ้าพี่ยกตัวอย่าง ถ้าพี่บอกสาม sin A เท่ากับ เดี๋ยวใหม่นะครับ ยกตัวอย่างใหม่ ถ้าพี่กำหนดให้ ห้า ห้า sin A เท่ากับสี่ จงหา ค่า ของ cos A tan A หายังไงครับ จาก ห้า sin A เท่ากับ สี่ เราอยากรู้แค่ค่า sin A จับ ห้า ไป หาร นะครับหารเราก็ ตั้งพีทาโกรัส ตั้งสามเหลี่ยมพีทาโกรัส ขึ้นมา เพื่อหาความสัมพันธ์ ไซน์เท่ากับอะไรครับ ด้านตรงข้ามมุม A กำหนดนี้เป็น A ด้านตรงข้ามมุม A คือ สี่ ส่วนด้านตรงข้าม มุมฉาก ด้านที่เหลือคือ สี่ ห้า นะครับ ด้านที่เหลือคือ สาม เสร็จแล้วก็ถามหา cos A ถูกไหมครับ cos A cos คืออะไร ด้านประชิดมุมส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก สามส่วนห้า tan A คือ ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านตรงข้าม อ่าด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุม ก็เป็นสี่ ส่วนสาม นี่คือความสัมพันธ์ กรณีที่ไม่ได้กำหนดว่ามุม A มีค่าเท่าใดนะครับ เท่าใด เราก็ใช้ความสัมพันธ์พีทาโกรัสมาช่วย แล้วก็ใช้ในส่วนของฟังก์ชัน ในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติ ในเรื่องของ ค่าไซน์ค่า cos ค่า tan โดยเราต้องรู้ว่า เขากำหนดให้ค่าไซน์เท่ากับด้านตรงข้ามมุม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก cos ก็คือด้านประชิดมุม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก tan คือด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้านประชิดมุม A นะครับ แล้วในส่วนของโคเซกก็เป็นบทกลับของไซน์ เซกเป็นบทกลับของ cos cot เป็นบทกลับของ tan ในความรู้พื้นฐานของตรีโกณมิติใน อี พี แรกนะครับ พี่ก็ขอจบการแนะนำในส่วนของพื้นฐานตรีโกณมิติ ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรา รอพบกันใน อี พี สอง ในเรื่องของตรีโกณมิติต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ